สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊สมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมรับฟังรายการอุทยานคนดีทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เราได้กลับมาเรียนรู้ในเรื่องราวของอัลอิสลามร่วมกันอีกครั้งท่านพี่น้องครับในการปฏิบัติศาสนกิจก็ดีหรือในการปฏิบัติตัวของเราก็ดีเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะต้องมีพื้นฐานแห่งการเรียนรู้มีพื้นฐานแห่งความรู้นั่นเองเราจะเห็นว่าอิสลามเป็นศาสนาที่ส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาเป็นสำคัญนะครับส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งพอเราไปดูในแบบอย่างหรือว่าประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็จะพบว่าสิ่งแรกที่ท่านนบีได้ถูกกำหนดให้จะต้องปฏิบัติก็คือการอ่านนั่นหมายความว่าเป็นการเรียนรู้เป็นการ ทำความเข้าใจในเรื่องราวที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองเพราะฉะนั้นอิสลามจึงส่งเสริมในเรื่องของการศึกษานะครับ แต่แน่นอนครับว่าการศึกษานั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นการศึกษาในภาคศาสนาแต่เพียงอย่างเดียวเดี๋ยวจะบอกว่า เรียนเรียนศาสนาอย่างเดียวไม่ต้องเรียนสามัญต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยคนสองโลกเราอยู่ในโลกดุนยานี้ด้วยแล้วเราก็จะต้องกลับไปพบกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จะต้องถูกสอบสวนจะต้องได้รับการตอบแทนเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเอาไว้ก็คือความพร้อมนั่นเองความพร้อมทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั่นก็คือเรื่องราวที่ จะต้องมีความรู้เป็นพื้นฐานรองรับนั่นเองถ้าหากว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยปราศจากความรู้เนี่ยนะครับการ การงานอันนั้นหรือสิ่งนั้นน่ะอาจจะออกมาดีก็ได้แต่มันอาจจะไม่สมบูรณ์มันอาจจะ ไม่ไม่ไม่เรียบร้อย อย่างที่ควรจะเป็นเพราะนั้นไอการศึกษาเนี่ยแหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดที่จะเป็นตัวกำกับ สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมาแม้กระทั่งทัศนคตินะครับท่านพี่น้อง เราลองดูได้นะครับว่าใครก็ตามที่มีการได้รับการศึกษาได้รับการเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับจะพูดจะจาเขาก็จะเป็นคนที่ คิด เยอะนะครับแล้วก็ระวังในการที่จะพูดเพราะว่าคำพูดต่างๆที่พูดออกไปแล้วเนี่ยมันคือความรับผิดชอบของเขานั่นเองเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับวันนี้เนี่ยจึงอยากที่จะได้พูดถึงเรื่องราวของการศึกษาหรือความสำคัญของการศึกษาก็คือการศึกษานั้นถือได้ว่าเป็นรากฐานของชีวิตเรานะครับเป็นความสำคัญของชีวิต ซึ่งเอ่ออย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันมันหมายถึง หลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้นตามมานั่นเองทัศนคติแนวคิดคำพูดคำจาการปฏิบัติตัวเราสังเกตดูก็ได้นะครับว่าเวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาทำในสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันเราก็จะเข้าใจได้โดยได้ได้โดยไม่ยากนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับการศึกษาเท่าที่ควรหรืออาจจะไม่ได้เรียนรู้มา เหมือนกับที่เราได้เรียนรู้มาหรือว่าเหมือนกับคนทั่วไปเขาได้เรียนรู้มานั้นไอ้คำพูดที่จะออกมาการกระทำที่จะออกมาเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ ฝืนต่อ ระเบียบต่างๆที่สังคมได้กำหนดฝืนต่อ ความถูกต้องนะครับเพราะนั้นถึงบอกว่าไอ้เรื่องของการศึกษานั้นจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอิสลามส่งเสริมนะครับให้เราได้เรียนรู้นั่นเอง เรียนรู้ทั้งสองโลกเลยครับเพราะว่าชีวิตของของพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดำเนินชีวิตในดุนยาด้วยแล้วก็เตรียมความพร้อมในการที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ในโลกอาคิเราะห์ด้วยนะครับเพราะนั้นเราจะต้องผสมผสานให้ได้ระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์อันญะมูบัยนัดดุนยาวัลอาคิเราะห์ต้องผสมผสานระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์ให้ได้จะอยู่แบบ อยู่ในดุนยาอย่างเดียวเลยนะชีวิตก็ทำงานทำมาหากิน เช้ามาออกทำงานเย็นกลับบ้านนะครับรออยู่แค่นี้แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรที่เป็น สิ่งที่จะต้องเตรียมหรือว่าสิ่งที่จะเอาไปเป็นเสบียงในโลกอาคิเราะห์เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความขาดทุนแน่นอนหรือถ้าหากว่าเราจะมุ่งหน้าสู่อาคิเราะห์อย่างเดียวนมาซถือศีลอดทำความดีทุกอย่างเลยนะแต่ไม่ทำมาหากินอะไรเลยนะครับไม่สนใจคนรอบข้างไม่ไม่ไม่ใยดีกับสิ่งต่างๆที่อยู่ในดุนยานี้เลยเนี่ยอันนี้มันก็จะกลายเป็นความขาดทุนอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าวะลาวะลาตันซานะซีบะกะมินัดดุนยาอย่าได้ลืมอย่าได้ลืมส่วนของเจ้าในโลกดุนยานี้นั่นหมายความว่าเราจะจะหันหลังให้ดุนยาเสียทีเดียวเนี่ยก็ไม่ได้หรือจะหมกมุ่นอยู่กับดุนยาแต่เพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะนั้นต้องอยู่ให้เป็นนั่นเองครับต้องอยู่ให้เป็นนั้นการศึกษาหรือว่ารากฐานของการศึกษาเนี่ย การศึกษาจึงถือว่าเป็นรากฐานของชีวิตเราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะครับเราอยู่ในโลกดุนยานี้เนี่ยเราจะได้อยู่อยู่แบบแบบ แบบคนที่เข้าใจโลกนะหรือว่าถ้าต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กลับไปพร้อมกับอีหม่านที่มันจะได้ไปยังประโยชน์ให้กับเราในโลกหน้านั่นเองเอาละครับทีนี้มาดูในรายละเอียดกันว่า เรื่องของการศึกษาเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ การ การเรียนเนี่ยนะครับการเรียนเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของคนทุกคนใน ในคำสั่งของศาสนาในแบบอย่างของนบีเนี่ย ก็สนับสนุนนะครับว่าการศึกษาหรือตอลบุนอิลมีเนี่ยการการเรียนรู้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นภาระเลยเป็นภารกิจเป็นหน้าที่นะครับ ของของคนทุกคนนะครับเพราะว่าการศึกษาจะทำให้เราเนี่ยได้มีการพัฒนาการศึกษาจะทำให้เราเป็นคนที่ทำอะไรได้ได้ถูกต้องนะครับรู้ รู้กาลเทศะพูดจาก็รู้ว่าควรจะพูดเมื่อไหร่ไม่ควรพูดเมื่อไหร่ก็จะรู้เพราะนั้นการเรียนจึงเป็นหน้าที่ครับของคนทุกคนและการเรียนก็คือการที่เราจะต้องเรียนในสิ่งที่มันเป็นความดีในสิ่งที่มันเป็นความถูกต้องด้วยนะครับอย่าไปเรียนในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเพราะความรู้มันจะมีอยู่สองแบบความรู้ที่ยังประโยชน์กับความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ไอ้ความรู้ที่ยังประโยชน์เนี่ยต้องเรียนให้เยอะ ในหะดีษของท่านนบีจึงสอนให้เราได้ขอดุอาว่าขอให้เรานั้นได้ความรู้ที่อิลมุนยันฟะอูนะ ก็คือความรู้ที่มันยังประโยชน์นะความรู้ที่มันเป็นประโยชน์ อัลลอฮุมะอินนีอัสอาลุกะอิลมันนาฟิอันนะอันนี้อันนี้ดูอานะนบีนบีส่งเสริมให้เราอ่านดูอาบทนี้ในเวลาซุบฮีบ่อยๆจริงๆเราก็อ่านได้ตลอดแต่ละครับเพราะว่ามันเป็นดูอาที่ขอให้เราได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์อัลลอฮุมะอินนีอัสอาลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันตัยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลันนะครับเป็นดูอาที่ขอบ่อยๆดีครับแล้วก็หนึ่งในนั้นหนึ่งในความหมายของดูอาบทนี้ก็คือการที่ให้เรานั้นได้รับความรู้ให้รับได้ได้รับในสิ่งที่เป็นวิชาการที่มันถูกต้องนั่นเองเพราะนั้นไอการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญแน่นอนฮะการเรียนมันต้องคู่กับการสอนพอเราเรียนรู้มาแล้ว เราเข้าใจแล้วเราปฏิบัติแล้วเราซึ้งแล้วเราเราพูดง่ายๆว่าเรามั่นคงในในสิ่งที่เรารู้มาแล้วเนี่ยก็ต้องสอนต่อต้องถ่ายทอดเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยจึงมีหน้าที่ว่าหนึ่งต้องเรียนสองต้องถ่ายทอด ต้องเรียนด้วยและก็ต้องถ่ายทอดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอเรียนรู้มาก็ถ่ายทอดการถ่ายทอดเนี่ยคือการที่เขาเรียกอิซอลุนอิลมิวัลมะริฟะวะบัซลุฮุมาลินอาคิรีน อ่า ลินอาคารินนะครับก็หมายความว่าการที่เราเนี่ย เอาวิชาความรู้ที่เราเรียนรู้มาเนี่ย ไปส่งต่อไปมอบต่อให้กับคน รุ่นต่อๆไปตรงนี้เนี่ยจึงเป็นข้อคิดข้อเตือนใจกับพวกเรานะครับว่าเวลารู้อะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องถ่ายทอดต่อและอย่าไปคิดว่าเฮ้ยพอเรารู้มาแล้วเนี่ยถ้าเราไปบอกต่อเขาจะรู้แล้วเขาเอาไปทำแล้วเขาจะได้บุญมากกว่าเราไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องไปคิดแบบนั้นเราคิดแต่เพียงว่าเราทำในสิ่งที่เป็นส่วนของเรานั่นก็คือการที่เราเรียนรู้มาแล้วเราก็ส่งต่อความรู้เหล่านั้นให้กับคนรอบข้างแล้วผลบุญของการสอนผลบุญแห่งการให้ความรู้เนี่ยมันจะกลับมาหาเราเองไอ้ส่วนเขาจะทำได้เยอะกว่าเราอันนั้นก็เรื่องของเขาฮะเพราะแต่ละคนเนี่ย มีความอุตสาหะบัตลุฮุมาเนี่ยนะก็คือความอุตสาหะของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันเราขยันมากเราก็ได้มากก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราขยันน้อยเราก็ได้น้อยอันมันก็ถูกต้องอยู่แล้วแหละครับเพราะนั้นเวลาเวลาเราเราเรารู้อะไรสักอย่างที่ที่เราเอาคิดว่ามันเป็นความดีเนี่ยเขาต้องให้ให้มันมีการแข่งขันกัน แข่งขันกันนะครับเขาและดีซะอีกถ้าหากว่าเราไปเห็นว่าเขาขยันเขาทำ เขาเต็มที่มากกว่าเราเราจะได้เกิดกำลังใจจะได้เกิดความอยากที่จะทำแบบนั้นบ้างเพราะนั้นเรียนรู้มาแล้วต้องส่งต่อต้องถ่ายทอดต่อให้กับคนรุ่นต่อๆไปอย่าเก็บไว้นะครับ มีคำเตือนชัดเจนนะคนที่ปกปิดความรู้รู้แล้วไม่บอกอัลลอฮ์จะสวมบังเหียนจากไฟนรกให้ อันตรายนะครับเพราะนั้นอย่าไปคิดว่าใครรู้มากกว่าเราแล้วแล้วจะเป็นคนที่ประเสริฐมากกว่าเราดีกว่าเราเขาไม่ได้วัดกันแค่ตรงนั้นนะครับเขาวัดกันที่อีหม่านเขาวัดกันที่ความอิคลาสเขาวัดกันที่เจตนาของคนคนนั้นมากกว่าคนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้เท่ากันก็จริงแต่เจตนาที่มันต่างกันเนี่ยมันย่อมนำมาซึ่งผลตอบแทนหรือผลลัพธ์ที่ต่างกันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญการส่งต่อก็เป็นสิ่งสำคัญ ทีนี้การศึกษาในอิสลามหรือการเรียนรู้ในอิสลามเนี่ยมันไม่มีวันจบสิ้นนะครับเราต้องเรียนจนกระทั่งเราเกิดจนกระทั่งเราตายจากโลกนี้ไปพูดง่ายๆว่าพอเริ่มหายใจก็ต้องเริ่มเรียนรู้แล้วล่ะครับเหมือนเด็กที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่เห็นไหมก็เริ่มที่จะเรียนแบบพ่อแม่ พัฒนาในเรื่องของการได้ยินการฟังอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีการเรียนรู้จนกระทั่งตายจากโลกนี้ไป และก็ที่สำคัญก็คือว่าความรู้ในโลกดุนยาที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมันไม่มีวันจบสิ้นหรอกครับมันเป็นความรู้ที่นิดเดียวเท่านั้นเองถ้าเทียบกับความรู้อันยิ่งใหญ่อันมหาศาลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอานอัลลอฮฺบอกอย่างนี้ วะมาอูตีตุมมินันมินันอิลมิอิลลากอลีลา และไม่มีสิ่งใด ที่จะถูกประทานมายังพวกเจ้านอกจากความรู้อันเล็กน้อยแค่นั้น นั่นหมายความว่าเวลาวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่เรียนจบชั้นสูงๆอย่าคิดว่าตัวเองแจ๋วกว่าคนอื่นครับมันแค่คิดประติ๋วนะฮะ วันนี้ภาษาภาษาภาษาชาวบ้านหน่อยนะมันของเล็กน้อยเหลือเกินนะครับเล็กน้อยเหลือเกินเพราะนั้นเราไม่ต้องไปไป อย่าไปแสดงทีท่าตะกับบด อันนี้เนี่ยอัลลอฮ์เตือนเอาไว้ นะครับว่าไอการตะกับบดเนี่ยมันคือการที่เราไปยกตนข่มท่านและคิดว่าตัวเองแจ๋วกว่าคนอื่น รู้ไหมครับว่าไอการกระทำแบบนี้เนี่ยมันคือการกระทำเหมือนกับการกระทำของอิบลิส ที่มีการเปรียบเทียบว่าตัวเองนั้นแจ๋วกว่าดีกว่าท่านนบีอาดัมเพราะนั้นอย่าให้เป็นแบบนั้นอย่าไปเอาคุณลักษณะเหล่านี้มาใช้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะนั้นความรู้ที่เราได้รับรู้มาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันทำให้เรามีอีหม่านที่เพิ่มขึ้นทำให้เรานั้นกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น ในคำกล่าวนะครับเขาเรียกจาวามิอุลกะลิมของท่านนบีบอกว่ารอซุนฮิกมะมะคอฟะตุลลอฮ์ สุดยอดแห่งวิชาความรู้ก็คือความรู้ที่นำพาเรานั้นไปสู่การกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เนี่ยถ้าเราจะจบชั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ายังไม่สามารถทำให้เรากลัวอัลลอฮ์ได้แปลว่าความรู้อันนั้นยังไม่ยังประโยชน์กับเราครับยังไม่มีประโยชน์ใดๆกับเรา ตรงนี้จึงบอกกับพวกเรานะครับว่าเวลารู้แล้วเนี่ยต้องทำให้ความรู้นั้นได้ทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีส่งเสริมในเรื่องของการศึกษา เราไปดูได้ใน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 ประวัติศาสตร์นะครับใน สงครามที่มีการต่อสู้กันระหว่างมุสลิมกับกับคนที่ปฏิเสธกับคนที่มารุกรานเนี่ยเวลามีการจับเป็นเฉลยเขาไม่ได้ฆ่านะครับ เขาไม่ได้ฆ่านะจับเป็นเฉลยก็มีการเอาเงินค่าไถ่มาใครไม่มีเงินค่าไถ่ก็ให้เอาความรู้ที่ตัวเองมีน่ะสอนเด็กสอนคนสอนชาวบ้านเขานะครับหนึ่งคนเนี่ยสอนมุสลิมสิบคน นี่ครับนี่คือสิ่งที่ที่ที่ถือว่าเป็นประโยชน์และก็เป็นเป็นรูปแบบที่สวยงามอย่างน้อยๆก็เป็นการทำให้คน เกิดความรู้สึกว่าอิสลามไม่ได้ป่าเถื่อนอิสลามไม่ได้นิยมความรุนแรงและอิสลามให้ความสำคัญกับการเรียนแม้ว่าการเรียนการสอนนั้นจะมาจากคนที่ไม่ใช่มุสลิมในขณะนั้นก็ตามนะครับก็รับกันได้ไม่เป็นไร นั้นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการบอกให้รู้ว่าท่านนบีนั้นสนับสนุนในเรื่องของการศึกษานั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอิสลาม ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาเพราะมันคือรากฐานของชีวิตเรานั่นเองครับยิ่งคนมีตำแหน่งสูงๆนะครับคนที่ ยิ่งอยู่สูงๆต้องเรียนให้เยอะเรียนอะไรบ้างนอกจากความรู้ที่ตัวเองมีแล้วเรียนรู้คนรอบข้างเรียนรู้สิ่งต่างๆเรียนรู้งานที่ลูกน้องทำ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะได้เข้าใจว่าเออถ้าหากว่าเราทำแล้วเกิดปัญหา เราจะแก้ไขยังไงไม่ใช่สั่งอย่างเดียวนะฮะคนที่สั่งอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกไม่เข้าใจโลกนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างหนึ่งเนี่ย ของท่านนบีดาวูดนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์นะนบีดาวูดเป็นกษัตริย์ด้วยนะแต่ก็ยังต้องต้องเรียนนะต้องต้องศึกษาหาความรู้ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์กล่าวเกี่ยวกับนบีดาวูดบอกว่า วะอาตาฮุลวะอาตาฮุลลอฮุลมุลกะวัลฮิกมะตะวะอัลละมะฮูมิมมายะชา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าให้ฟังบอกว่าและพระองค์ได้ประทาน การปกครองและวิชาความรู้และสอนให้เขาในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์นั่นหมายความว่าแม้ว่าจะ มียศถาบรรดาศักดิ์ในในโลกดุนยานี้ขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ยังต้องเรียนรู้ยังต้องศึกษาเพื่อให้เข้าใจโลกให้เข้าใจคนรอบข้างให้เข้าใจวิถีชีวิตว่าจะจะต้องปฏิบัติยังไงนั่นเอง ในตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ถ้าเราจำกันได้นะฮะประวัติศาสตร์ก็จะบันทึกเอาไว้ชัดเจนว่านบีมูซาเนี่ยคือหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ให้ความโปรดปรานอันมากมายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้นบีมูซาเนี่ยจะต้องไปตามหานบีนบีคอดิรนะครับนบีคอดิรหรือนบีเคเดรนะครับอ่าแล้วแต่จะออกเสียงนะฮะ ไปตามหาเพื่ออะไรครับเพื่อไปศึกษาในสิ่งที่นบีมูซาไม่รู้ ในสิ่งที่นบีมูซาไม่รู้เพราะอย่าลืมว่าความรู้ที่อัลลอฮ์ให้แต่ละคนนั้นแตกต่างกันนบีเคเดรมีความรู้อย่างหนึ่งนบีมูซามีความรู้อีกอย่างหนึ่งแต่นบีมูซาไม่รู้ในสิ่งที่นบีเคเดรรู้เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้นบีมูซาตามหาเพื่อจะได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆแต่สุดท้ายแล้วนบีมูซาก็สอบสอบไม่ผ่านนะถ้าจะว่าไปแล้วนะครับเพราะว่าเงื่อนไขที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยจะต้องไม่ถามอะไรเลยนะในสุเราะห์กาฟีนะครับพี่น้องลองไปดูในประวัติศาสตร์ในสุเราะห์กาฟีก็จะมีรายละเอียดว่านบีมูซาเนี่ยตามหานบีเคเดสเจอแล้วก็ ขอร่วมเดินทางไปด้วยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ถามอะไรนะ ถ้าถ้าถามถ้าถามเมื่อไหร่เนี่ยถือว่าเป็นเป็น จุดจบในการที่จะร่วมกันนะก็คือต้องต่างคนต่างไปแล้วแหละแต่สุดท้ายแล้ว ก็เจอพอครบสามเรื่องแล้วนบีมูซาก็เลยต้องต้องจากกันแล้วนบีเคเดสก็เล่าให้ฟังถึงสิ่งที่นบีมูซาเองไม่รู้แต่นบีเคเดสรู้เพราะอัลลอฮ์บอกนบีเคเดสนั่นเองในอัลกุรอานอัลลอฮ์เล่าอย่างนี้กอละละฮูมูซาฮันอัตตะบิอุกะอะลาอันตุอัลลิมานีมิมมาอุลลิมตะรุชดา ท่านนบีมูซาได้กล่าวกับนบีเคเดตบอกว่าฉันจะขออนุญาตในการที่จะติดตามท่านไปด้วยก็คือขอเดินทางร่วมไปด้วยโดยมีเงื่อนไขว่าท่านเนี่ยจะต้องสอนฉันนะในสิ่งที่ท่านได้รับการ สอนมาก็คือในสิ่งที่นบีมูซาไม่รู้ซึ่งแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นการ บ่งบอกให้รู้ว่านี่คือนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยังไม่วายในการที่จะต้องแสวงหาวิชาความรู้จะต้องศึกษาหาวิชาความรู้แล้วเราล่ะครับ เราล่ะครับจะบอกว่าเรามีความรู้เยอะแล้วถึงแม้ว่าเราจะจบชั้นสูงๆก็ตามก็ใช่ว่าความรู้นั้นเนี่ยจะยังประโยชน์กับเรายังไม่รู้นะครับถ้าหากว่าความรู้นั้นยังไม่ได้แปลเปลี่ยนเป็นภาคปฏิบัติเนี่ยอย่าเพิ่งคุยครับว่ามันเป็นประโยชน์เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเยอะนะครับคนที่ บอกว่าฉันจบนั่นจบนี่แต่สุดท้ายแล้วความรู้ไม่ได้ยังประโยชน์เมื่อความรู้ไม่ได้เป็นประโยชน์ไอ้ไอ้ไอ้การศึกษามันก็จึงไม่ได้ยังเขาเรียกไม่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเขานั่นเองเพราะนั้น ตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเป็นตัวอย่างที่มา สนับสนุนให้เราได้ได้เข้าใจนั่นเองว่าเมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่มีความอดทนด้วยอย่างนบีมูซาเนี่ยอดทนขนาดไหนในการที่จะต้องติดตามนบีเคเดตไปนะครับเพื่อที่จะไปเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่ที่เขาเองนะไม่รู้ที่นบีมูซาเองนั้นไม่รู้ ท่านซุฟยานบินอุยัยนะรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวเกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ว่าอย่างนี้ครับว่าอาวะลุนอิลมิอันอิสติมาอย่างแรกเลยของการเรียนคือการฟัง นั้นคนที่จะเรียนหนังสือเนี่ยฟังก่อนอย่าเพิ่งไปถึงปุ๊บแหมแสดงตัวเป็นผู้รู้เลยอันดับแรกต้องฟังก่อน นะครับเมื่อฟังเสร็จแล้วซุมมันฟะฮ์ หลังจากนั้นต้องทำความเข้าใจ ก็คือเวลาเราจะไปเรียนหนังสือเนี่ยอย่าไปแสดงอย่าอย่าอย่าเขาเรียกอย่าไปแสดงทีท่าว่าเรานี่เก่งเสียเหลือเกินเพราะไม่แน่นะไอสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันอาจจะไม่เขาเรียกเป็นสิ่งที่นิดเดียวของเขาก็ได้นะครับเพราะนั้น การเรียนที่ดีที่สุดคืออันอิสติมะคือฟังก่อน ซุมมะอัลฟะฮมุหลังจากนั้นคือการทำความเข้าใจ เรียนรู้มาแล้วต้องทำความเข้าใจครับเขาสอนยังไงเขาว่ายังไงเขาอะไรยังไง ซุมมัลฮิฟหลังจากนั้นก็ต้องท่องจำด้วย นะ ฟังทำความเข้าใจท่องจำในสิ่งที่เรียนท่องจำในสิ่งที่เรียนเดี๋ยวนี้เนี่ยโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับเราไม่ค่อยได้ท่องจำกันเท่าไหร่ละเพราะเราฝากความรู้ไว้กับ อากาศเดี๋ยวนี้เวลาเราต้องการอะไรสักอย่างเราก็ กดอินเทอร์เน็ตเข้าไปถามข้อมูลข้อมูลซึ่งจริงๆแล้วมันก็ช่วยเราได้ ช่วยเราได้แต่พี่น้องต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยมันมีทั้งถูกและไม่ถูกใช่และไม่ใช่มีทั้ง ใช่บางส่วนไม่ใช่หลายส่วนนะหรือใช่หลายส่วนไม่ใช่บางส่วนนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ได้มีการตรวจสอบหรือไม่ได้มีคนตรวจสอบให้เราหรือเราไม่ได้มีพื้นฐานความรู้อยู่ก่อนเลยเนี่ยอันตรายอันตรายนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อผ่านการเรียนรู้โดยมีครูสอนนั่นแหละครูจะได้แนะนำว่าอันนี้ถูกนะอันนี้ผิดนะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ใช่นะมันจะได้ช่วยให้เรานั้นได้เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นการเรียนที่จะเป็นประโยชน์ต้องฟัง ต้องทำความเข้าใจต้องท่องจำซุมมันอามาลูหลังจากนั้นต้องปฏิบัติครับเพราะเราเข้าใจแล้วเช่นเราเรียนเรื่องการละหมาดมาเรียนการละหมาดมาแล้วจบกันใช่ไหมไม่ใช่ ทำความเข้าใจท่องจำสิ่งต่างๆกฎเกณฑ์กติกาต่างๆแล้วก็ปฏิบัติ นะครับเริ่มต้นยังไงปฏิบัติต่อมายังไงสุดท้ายแล้วยังไงซุมมะอันนะชรูหลังจากนั้นให้เผยแพร่ต่อให้เผยแผ่ต่อออกไป เห็นไหมครับนี่คือการเรียน เราลงทุนตัวเราเองก่อน ฟังทำความเข้าใจท่องจำปฏิบัติแล้วส่งต่อ แล้วสอนต่อนี่คือหน้าที่ครับที่ที่ถือว่าเป็นรูปแบบที่พวกเราจะต้องทำให้ได้และนบีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถือได้ว่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นครูคนแรกเพราะนบีถูกส่งมาเนี่ยถึงแม้ว่านบีเนี่ยจะไม่ได้เรียนหนังสือเพราะอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เป็นเรื่องของมุญิซาตแต่ในขณะเดียวกันเมื่อนบีได้รับความรู้มาแล้วได้รับวิชาการต่างๆมาแล้วนบีก็เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบะอัซฟินอุมมียีนะรอซูลันมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิมวะยุอัลลิมฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะวะอินกานูมินกับลุลฟีดอลาลิมมุบีนอันนี้ก็เป็นการบอกให้รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนหลงทางหลงผิดด้วยกับสิ่งต่างๆที่เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องแล้วนบีก็มาดึงคนเหล่านี้ออกจากความมืดเพื่อนำไปสู่แสงสว่างของอัลอิสลามด้วยการอะไรครับด้วยกับหลักการของศาสนาด้วยกับวิชาความรู้นั่นเองก็เน้นย้ำและสรุปให้กับท่านพี่น้องได้รับทราบนะครับว่าความรู้นั้นคือรากฐานของชีวิตของพวกเราทุกๆคนและมันจะเป็นประโยชน์กับเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นะครับเอาละครับฝากกับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊สมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม